ก็จะขอเพิ่มเติมของในส่วนของ โลกกับประสาทสัมผัสหรือวงเล็บประสบการณ์นิยมหน่อยนะครับ ว่าก็จะมีล็อกมีคนที่ชื่อว่า AYER นะฮะอ่านว่าอะไร ไม่แน่ใจแต่ว่า AYER แล้วก็มีไอน์สไตน์มีกาลิเลโอมีฮูม ก็จะมีฮูมกับ การอุปนัยเช่นนี้เป็นต้น นอกจาก มีการ เหตุผลนิยมประสบการณ์นิยมแล้วก็ยังมี การนิรนัยอุปนัยแล้วก็ยังมีในเรื่องของ ปฏิบัติ การในเรื่องของปฏิบัติที่มันจะอยู่ในสมใน สมในคือ การ อุปนัยเชื่อมในคือนิรนัย
อ๋อ
แล้วก็จะมีปฏิบัติด้วย ในส่วนของตรงนี้มันก็จะมีปฏิบัติด้วยปฏิบัติก็คือ การที่ ปฏิบัติเลยนั่นแหละ สำหรับอุปนัยก็จะ เน้นทางด้านประสาทสัมผัสก็จะเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์ นิรนัยก็คือเชื่อมในก็มาทางด้านคณิตศาสตร์ เช่นนี้เป็นต้น